ร้านส้มตำยำเจ้เล็กครับ
คิวโจถ่ายอะไรอ่ะ
วันแรกครับผมถ่ายวิวฮะ นี่ครับวันนี้มีการแข่งขันเจ็ตสกีนะฮะ ระดับโลกนะฮะ มีทุกปีนะ มีทุกปีเลยจัดที่นี่ฮะเป็นสนามที่
แล้วมาของพี่70 บาท
จัดว่าเป็นสนามที่ อยู่ในระดับเลยนะฮะระดับโลกเลยนะฮะตรงนี้ แล้วก็เขาจะมาแข่งที่นี่ทุกปีนะฮะ นี่วันนี้
โรยกุ้งแห้งกระถั่วได้ไหมจ๊ะ
เป็นวันแรกที่จะได้ มาขายนะหลังจากหยุดสงกรานต์นะครับหลังสงกรานต์เขาก็ไปเที่ยวบ้างอะไรบ้างนะฮะ
จ้ะ มะนาว
วันนี้กลับมาพร้อมกับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับกลับมาพร้อมกับโอ้โหจัดเต็มรูปแบบนะฮะแล้ววันนี้ผมเจออะไรอยู่อย่างหนึ่งนะฮะที่เป็น
ลูกค้าเรียกหาเยอะค่ะ
ฮะ มันคืออะไรไข่แดงโอ้แม่เจ้า
ไข่แดง ร้านเจ๊เล็กหนึ่งอย่าง70สองอย่างก็70นะคะ
นะ มันจะเป็นเมนู ผสมอย่างอื่นไหมหรือว่าอย่างเดียวหรือว่ารวมได้
เหมือน คือหนึ่งอย่างอ่ะ70สองอย่างก็70 รวมกับทะเลได้
อ๋อคือไปรวมกันอะไรก็ได้นะ
รวมอะไรได้หมดยกเว้นแมงดา
อ๋อไปรวมได้อ๋อเป็น คือเป็นไข่แดงนะฮะ ไข่แดงล้วนๆเลยนะครับนี่ ใครที่ชอบเจาะไข่แดงมาที่นี่ได้นะมากินได้นะฮะ นี่ครับ วันนี้
โจชอบจอดจิมิจิมิ
<laughs>
เข้ากล้องไหม
วันนี้ปลาเงี้ยนนะฮะจัดเต็มนะปลาเงี้ยน ปูม้ากุ้งสดหอยแครงแดงด้วยหอยแดงเอ้ยวันนี้หอยแดงหอยแดงหอยแดง
ดำเดือดค่ะดำเดือด
หอยแดงหอยแดงหอยแดง นี่ตัวใหญ่ด้วยนะ
<laughs> ตัวใหญ่
หอยแดงหอยแดงตัวใหญ่มาก นี่หอยแดงหอยแดง เขาแกะแค่ ครึ่งซีกนะอีกผลาอีกซีกหนึ่งเขาก็เอาทิ้งไปนะฮะ
จ้ะ
ว้าวเต็มตู้เลยวันนี้
ตั้งร้านไวๆดี
ใช่
ทันลูกค้า
นี่ก็4 โมงแล้วนะ ตั้งร้านเสร็จก่อนเพื่อนเลยนะครับร้านเจ๊เล็ก
ก็ลูกค้า คิดถึงเลยนะเดี๋ยวลูกค้าเข้ามา
ลูกค้าคิดถึงเลย แล้วได้บอกในเฟซใช่ไหมว่าหยุดนะ
บอกแล้ว ลูกค้าจะรู้อยู่แล้วเราไม่หยุดไม่ได้
คือเมื่อกี้เห็น
ลูกจดเลเก้มาให้แม่ไปอะลูกเอาฟัง
ไอ้นั้นลูกค้าไปแล้วเหรอนั่นน่ะ
ยังเดี๋ยวมาเอา
เมื่อกี้ถุงอยู่ถุงมันอยู่ไหนอ่ะ
ยังนั่นน่ะถึง300
อ๋อนี่โอ้
ม่วงโพดยำเลย อ๋อหนาวแค่มะม่วงข้าวโพดไม่มีประกอบเลย
ใช่ม่วงทอดประกอบม่วงทอดประกอบ50
เอาไอ้
เอาพี่มาทำอะไรครับ โอ้โอ้ คุณมาถูกร้านมานี้พี่มาผิดร้านหรือเปล่าครับคุณตั้งใจจะมาร้านไหน
รูปหล่อใช้ได้นะแต่ไฮไลท์นี่ไม่เอาไม่ต้องการ ไฮไลท์
อันนี้ ยำอะไร
อันนี้ปกติขายยำมะม่วงข้าวโพด40แต่ลูกค้าสั่งมา50 บาท
50 บาทพิเศษ
จ้ะ
เขาแข่งจริงวันไหนครับเนี่ยเจ็ตสกีเนี่ย
น่าจะพรุ่งนี้
พรุ่งนี้นะฮะใครอยู่แถวประจวบนะมาได้นะแข่งเจ็ตสกีนะฮะใครชอบชื่นชอบ กีฬาทางน้ำทางทะเลนะฮะมาได้เลยครับ นี่ไม่ใช่ขับกันแบบธรรมดานะเล่นกันแบบ speed สุดๆนะฮะแบบนี้นะ นู้นดูครับ น้ำกระจายกันไปเลยนะฮะ ยอเจ็ตสกีครับ
พรุ่งนี้ใครมาตามหาเจ้เล็กเจ้เล็กขายในทะเลนะคะ
ขายในทะเลใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อนี่
มีเจ็ตสกีรถมีเรือรับส่งนะคะ
มีเรือรับส่ง
ลงไปซื้อ
อ๋อพรุ่งนี้พวกเจ็ตสกีก็มาสั่งส้มตำกินใช่ไหม
พี่ดามี่ทานอะไรบ้าง
นี่ครับ ให้ชมวิวให้ชมวิวซูมให้ดูหน่อย ซูมให้ดูหน่อยเจ็ตสกีนี่เป็นไงโอ้โหนี่ มีเรือยอชต์ด้วยนะฮะประจวบนะนู่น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  นี่ครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงเป็นไง วันนี้เป็นวันซ้อมนะฮะ ซ้อมกันมาหลายวันแล้วนะพรุ่งนี้แข่งจริงนะ นี่ครับ
โจไม่ได้พูด โจไม่ทันหรอก ตั้งใจอ่ะโคตร
โคตรแข็ง
เลยยอชชอบจอดเรือทำอะไร
อ๋อเรือยอชต์เหรอ เจ็ดเรือยอชต์เจ็ดเรือยอชต์ สวัสดีครับเชิญครับว่างแล้วครับ
ก่อนนะคะ
สั่งได้เลยนะครับ ร้านส้มตำยำเจ้เล็กครับ
นี่ใครสั่งพิเศษไปแล้ว สวัสดีค่ะ
สั่งเลยครับสั่งเลย
อันนี้ยำหอยแครงค่ะ70 บาท ลูกค้าโทรมาสั่ง
ขอตัวมาสั่ง
ทำได้ต้องทำ
นี่คือบรรยากาศตลาดถนนคนเดินนะครับ คนเยอะฮะ ประจวบนี่เป็นเมือง แห่งยำนะฮะแล้วก็เมืองท่องเที่ยวนะฮะทางทะเลนะครับ
อ๋อคุณลุงสวัสดีค่ะ
นั่นนะ
ไม่ค่อยกินหรอกคุณป้ามันกินเกินอะไร
ไม่ใช่ ต้องซื้อยาถ่ายพยาธิ
ไม่กินคุณโจ ยิ่งวันไหนงานเยอะๆมันบ้ามันไม่กินข้าวเลยน้อยหน่าเนี่ย ดื้อ ทำงานทำงาน
งานมาทำงาน
น้องเปียน้องเปียเผ็ดพอดีพอดีไหมคะ จ้า แม่น้องเปียมาถูกเวลาน่ะ จ้าแม่เจะเล็กขายบินไปได้5-6 ใบแล้ว ถ้าน้องเปียกลัวคนเยอะก็โทรมาก็ได้ จ้ะ ปูม้าปลาร้าข้าวโพดค่ะ70 บาท
มาไปแล้วข้าวโพด
น้องเปียเจ๊เล็กเอาไข่แดงเค็มมาขายด้วยนะหนึ่งอย่างก็70สองอย่างก็70เพิ่มไม่ทันถ้าเพิ่มแล้วเพิ่มตังค์ทัน เอาไหมลูก ใส่ไปสองใส่ไปสามฟองเลยจะได้เป็น100พอดี เอาไหม ต้องถามใส่ไปเลย ตามใจน้อยหนาเอาที่แม่ไม่เดือดร้อน ได้ลูก ตามใจลูกค้า อย่างหนึ่งก็ 70 สองอย่างก็70ถ้าพิเศษก็ 100 My friend กุ้งสุกกับไข่แดงเหรอลูก
ยำไข่แดง เกาเหลาไข่แดง
เอา70หรือ100ดีอ่ะ จ้ะ
ร้านเจ๊เล็กไม่ตกเทรนนะฮะ
จ้ะ
ก็ มีไข่แดงนะครับ
จะไว้ไม่ตกเทรน
เนื่องจากมีคนถามหานะครับก็เลยต้องเอามาขายนะครับ
จ้า
เดี๋ยวถ้าขายดีก็จะขายแต่ไข่แดงอย่างเดียวนะครับ
จ้าไข่จนไข่ดำ
<laughs> เสร็จแล้วน้ำเดียว
แยกน้ำ
แยกน้ำ ไข่แดงแยกน้ำ
ใส่ไข่ไป3 ฟองกับกุ้งเนี่ย100เดี๋ยวแยกข้าวโพด เนี่ย มันขายง่ายดีอ่ะ
ส้มตำยำเจ้เล็กครับเชิญครับ สั่งได้เลยนะครับ สุวิทย์อะใช่ป่ะ
คาราวานทัวร์
ไม่ใช่ใช่เขาเป็นเพื่อนผม อ่า
นะคะ
อยู่เบตงอ่ะ
มาหน้าร้าน
เขาอยู่เบตงทำไมอ่ะ เอาเหรออ๋อพิยดา
ขอบคุณนะคะ โอ้ยชอบนะเนี่ยคนยัง
เอาอีกเหรอครับ